เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับ Portland Trail Blazers นะคะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับทีมพวกเขาเป็นอย่างยิ่ง หลักๆ แล้วเนี่ยค่ะเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมอย่างเจเมียนเลเลอร์ผู้เล่นที่ติด1ใน 76 รายชื่อสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลฉลองครบรอบ 75 ฤดูกาลของ NBA ทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้แบบรัวๆเลยนะคะไม่สามารถผ่านเข้าสู่ Play-off ได้ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะพวกเขาได้ทำงานอย่างไรไปแล้วบ้าง การเดินหน้าของพวกเขามีผลอย่างไรกับฤดูกาลที่จะถึงนี้ จะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ ขอกำลังใจขอไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กดด้วยค่ะ กดกดกดเลยค่ะ
ช่วยด้วยนะครับ
มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ ขอเริ่มมาที่ผู้เล่นที่พวกเขาได้มาแล้วก็ผู้เล่นที่เสียไปก่อนเลยค่ะ เริ่มมาที่ผู้เล่นที่ได้มาก่อนเลยนะคะ เป็นเจเรมี่แกรนท์ค่ะจากการเทรด แล้วก็ Gary Payton the Second ขวัญใจแอดมินตูเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เชดอนชาร์ปนะคะ rookie draft อันดับ 7 ค่ะสำหรับผู้เล่นที่เสียไปค่ะพวกเขาเสียโจอิงเกิลให้กับ Milwaukee Bucks แล้วก็เอริกเบลโซนะคะเป็น free agent เป็นยังไงบ้างคะแอดมินเองานของ Portland Trail Blazers ในช่วงปิดฤดูกาลและผู้เล่นที่เขาได้มาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
หากพูดถึงการทำงานของ Portland Trail Blazers ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับ ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ คำว่าเต็มที่นี่ถือว่าดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ถามว่าดีไปจนถึงขั้นระดับลุ้นแชมป์ได้เลยหรือเปล่า ก็ต้องบอกเพื่อนๆตามตรงว่าไม่ถึงขนาดนั้น หลักๆ แล้วเนี่ยพวกเขาตัดสินใจเทรดเอาตัวเจเรมี่แกรนต์นะครับมาจาก Detroit Pistons ในจุดนี้ทั้งทีมเนี่ยก็มองว่าตัวของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยมีความหนุ่มกว่า มีความสดกว่าอย่าง CJ McCollum เข้ามาร่วมงานกับเดเมียนลิลเลอร์ดน่าจะลงตัวให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกนะครับตัวของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ ทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยเขาก็สร้างชื่อตัวเองขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการเล่นเกมรับทางทีม Portland Trail Blazers เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเจเรมี่แกรนต์เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับจะทำให้ในส่วนของ backcourt ของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ดีขึ้น เราเคยเห็นผลงานมากมายหลายครั้งเลยนะครับในสมัยที่เขาอยู่กับเดนเวอร์นักเก็ตมีการเล่นประกบใส่เลบรอนเจมส์มีการเล่นประกบใส่คาวายเลเนอร์ดนี่คือสิ่งที่ทาง Portland Trail Blazers ต้องการจากตัวของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยแหละครับและงานที่ดีอีกหนึ่งอย่างมากๆเลยนะครับของ Portland Trail Blazers ในช่วงปิดฤดูกาลนั่นคือการงัดข้อกับ Golden State Warriors และก็เอาตัว Gary Payton the Second เข้ามาได้ ในสัญญา 3 ปี 26.1 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับในส่วนของ Mid Level Exception แฟนบาส Golden State Warriors เนี่ยรู้ดีเลยนะครับว่า Gary Payton the Second เนี่ยเขามีการเล่นเกมรับที่ดีแล้วก็แน่นขนาดไหน จังหวะในการเล่นเกมบุกก็รู้ที่รู้ทางรู้จังหวะของตัวเองได้เป็นอย่างดี สิ่งที่แฟนๆ Golden State Warriors เจ็บปวดมากที่สุดก็คือยามที่ทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยต้องมาเจอกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติ หรือว่าจะเป็น Play-off ถ้าเกิด Portland Trail Blazers มีโอกาส ทางทีมของพวกเขายังไงก็ต้องใช้ Gary Payton the Second เนี่ยนะครับตามประกบใส่ Stephen Curry แบบตลอดเวลาเลย เรามาติดตามชมกันว่าณเวลานั้นถ้าเกิดทั้งคู่เจอกันจริงๆเนี่ย Gary Payton the Second จะสร้างความลำบากในการเล่นให้กับ Stephen Curry มากขนาดไหน เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยมีการหยอกล้อกันนะครับ Gary Payton เนี่ยบอกกับ Stephen Curry เลยบอกว่าอย่าให้ Golden State Warriors เนี่ยปล่อยตัวเขาไปไหนนะ เพราะว่าเขาก็จะตามประกบใส่ Stephen Curry ลักษณะแบบนี้เนี่ยแหละ การเติม Gary Payton the Second เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นการสื่อให้บรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยเห็นความทุ่มเทเห็นความตั้งใจของทางทีม Portland Trail Blazers เอง ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการไต่อันดับต้องการต่อสู้กับฝั่งตะวันตกที่โหดร้ายขนาดไหน ไม่พอนะครับพวกเขายังมีการ draft เอา rookie อันดับ 7 เชรอนชาร์ปเข้ามาร่วมทีม คนนี้ถือว่าเป็น wing player นะครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกตำแหน่งการ์ดช่วยเล่นเกมรับวงนอกช่วยยิง 3 คะแนน แม้ว่าตอนนี้ตัวของเขาจะมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไหล่ซ้ายฉีกเนี่ยนะครับแต่ทางทีมก็มั่นใจครับแล้วก็เชื่อว่าตัวของเขาเนี่ยจะพร้อมก่อนที่ฤดูกาลปกติจะเริ่มต้นขึ้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่า rookie draft อันดับ 7 คนนี้เนี่ยเขาจะมีผลงานให้กับทีมเป็นยังไงนะครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยทีมค่อนข้างเน้นเกมรับมากเลยนะคะ และก็น่าจะเป็นสิ่งที่โค้ชอย่างชอนซี่บิลอัพเนี่ยต้องการ แล้วงานหลักในส่วนอื่นอีกล่ะคะ ที่พวกเขาต้องทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมิเน่
งานหลักอื่นๆนะครับของ Portland Trail Blazers หลังจากที่เขาเอา 3 นักกีฬาใหม่เข้ามาร่วมทีมนั่นคือการเซ็นสัญญาต่อไปนะครับของ 3 นักกีฬาสำคัญของทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแอนโทนีไซมอนพวกเขามอบสัญญาระดับ 4 ปี 100 ล้านเหรียญให้กับแอนโทนีไซมอนนะครับโดยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินในฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่าแสดงศักยภาพนะครับในยามที่ทีมไม่มีเดเมียนลิลลาร์ดจากอาการบาดเจ็บ รวมถึงทีมเนี่ยเทรดซีเจแมคคอลลัมออกไปนะครับเราเห็นความเปรียวนะครับในการลุยเข้าไปทำแต้มการยิง 3 คะแนนการข้ามทุกอย่างสไตล์ในการเล่นเนี่ยเหมือนเขาถอดแบบการเรียนรู้ต่างๆ มาจากเดเมียนลิลลาร์ดเลยทำให้หลายต่อหลายฝ่ายนะครับเขาเชื่อว่าอดีต draft อันดับที่ 24 ปี 2018 คนนี้เนี่ยจะคุ้มค่ากับสัญญาที่ทางทีม Portland Trail Blazers เขามอบให้ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราเห็นการเล่นเต็มๆของเขาในฐานะตัวจริงเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางทีมเนี่ยก็มีการต่อสัญญาออกไปนะครับ 4 ปี 70 ล้านเหรียญให้กับเซนเตอร์ตัวหลักของทีมอย่างยูเซิร์ฟเนอร์คิชเอาไว้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเดเมียนลิลลาร์ดกันต่อไปนะครับถ้าเกิดตัดเดเมียนลิลลาร์ดออกไปปุ๊บเนี่ยยูเซิร์ฟเนอร์คิชถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับ 2 เลยนะครับที่อยู่กับทีม Portland Trail Blazers นานที่สุดในปัจจุบันตอนนี้ แต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวแอดมินเนี่ยคิดว่าสัญญาฉบับนี้เนี่ยค่อนข้างสูงไปนิดหนึ่งเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับผลงานของยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยถือว่าเป็นเซนเตอร์ตัวจริงที่มีผลงานระดับแบบกลางๆเท่านั้นเองนะครับประกอบกับในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยหลายต่อหลายทีมใน NBA เนี่ยไม่มีพื้นที่ในการเซ็นสัญญาเอาเข้าไปร่วมทีม การที่เขาให้สัญญาระดับ 70 ล้านเหรียญกับยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของตัวเขานะครับที่ได้สัญญามหาศาลขนาดนี้ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับนี่คือการมอบสัญญา 2 ปีนะครับเป็น max contract 35%มูลค่า 122 ล้านเหรียญให้กับเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยแหละครับทำให้จนถึงจบปีฤดูกาลปี 2027 เนี่ยนะครับตัวของเดเมียนลิลลาร์ดจะรับสัญญามูลค่าเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ย 258 ล้านเหรียญนะครับโอ้โหมหาศาลมากๆเลย แต่สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางทีม Portland Trail Blazers เนี่ยเขาแสดงจุดยืนเลยนะครับว่าเขาตัดสินใจเลือกเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการสร้างทีมต่อไปในอนาคต และก็แสดงให้ทุกทีมเห็นนะครับว่า Portland Trail Blazers เนี่ยพร้อมที่จะกลับมาต่อสู้ และก็ไต่อันดับแย่งกับทุกทีมในฝั่งตะวันตกต่อไป หากเพื่อนๆมองในภาพรวมเนี่ยนะครับทีม Portland Trail Blazers เนี่ยเขาก็ตอบโจทย์แก้ปัญหาของทีมตัวเองในช่วงปิดฤดูกาลได้ดีในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวหลักของทีมเอาไว้ได้แบบครบๆเลยนะครับหรือจะเป็นการหา power forward ตัวจริงตัวหลักเข้ามาร่วมทีมอย่างเจเรมี่แกรนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอพูดถึง Portland Trail Blazers เนี่ยสุดท้ายก็มักจะจบอยู่ที่ 3 คำถามวนๆมาเรื่องเดิมๆเนี่ยแหละครับเรื่องแรกก็คือตัวของเดเมียน ลิลลาร์ดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะมีผลงานเป็นยังไง หลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อช่วงกลางลำตัวเนี่ยแหละครับเขาจะยังสามารถทำผลงานระดับ 40-50 แต้มได้แบบสบายๆหรือเปล่า การยิงการข้ามทุกอย่างยังดูกระฉับกระเฉงยังดูเปรียวไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงเป็นคำถามของ Portland Trail Blazers ต่อไปเรื่อยๆเลย เรื่องที่2เนี่ยนะครับการเล่นเกมรับในส่วนของ backcourt หลังจากที่ทางทีมเนี่ยมีการเทรด CJ McCollum ไปแล้วกลายเป็นเดเมียน ลิลลาร์ดยืนคู่กับแอนโทนีไซมอนสองคนนี้เนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไง โดยเฉพาะในส่วนของการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรุกก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าเล่นกันเต็มๆทั้งฤดูกาลเนี่ยสองคนนี้เนี่ยจะส่งเสริมซึ่งกันและกันหรือเปล่า เราเห็นเดเมียน ลิลลาร์ดทำได้ดีนะครับกับ CJ McCollum แต่การเล่นเกมรับของทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันครับเรามาติดตามชมกันว่าเดเมียน ลิลลาร์ดเล่นคู่กับแอนโทนีไซมอนเนี่ยการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยยังคงเป็นปัญหาหรือเปล่าในส่วนของ backcourt สำหรับ Portland Trail Blazers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และข้อสุดท้ายข้อ3เนี่ยนะครับในส่วนของ Front Court ไม่ว่าจะเป็นอย่างยูเซิร์ฟเนอร์คิดเจเรมี่แกรนต์รวมไปถึงนาเซียลิตเทิลเนี่ยทั้ง 3 คนนี้เนี่ยจะมีบทบาทเป็นยังไง ถ้าเกิดเกมบุกหลักๆ แล้วอยู่ที่เดเมียน ลิลลาร์ดอยู่ที่แอนโทนีไซมอนและ 3 คนนี้เนี่ยจะเสริมยังไง การยิง 3 คะแนนจะเป็นยังไง สภาพร่างกายของทั้ง 3 คนจะสามารถต่อสู้ยิงยาวๆให้กับทางทีม Portland Trail Blazers ได้มากน้อยขนาดไหน 3 คำถามนี้เนี่ยแหละครับเป็น 3 คำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวของแฟนๆ Portland Trail Blazers ค่อนข้างแน่ เราต้องมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ที่ตุนว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะกังวลอย่างต่อเนื่องแม้จะได้ Gary Payton the Second มาเสริมเกมรับก็ตามค่ะ นั่นก็คือ backcourt ของพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจเมียนลิลลาร์ดค่ะแอนโทนีไซมอน Gary Payton the Second หรือว่าคีออนจอห์นสันเนี่ยล้วนแล้วแต่สูง6ฟุต2 6ฟุต4ทั้งนั้นเลยนะคะ จะมีก็แต่จอชฮาร์ดค่ะที่สูง6ฟุต5แต่ดูแล้วเนี่ยถ้าทางจอชฮาร์ดเนี่ยก็น่าจะไปยืน small forward ด้วยซ้ำไปค่ะ และมิเน่คิดว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสแค่ไหนในฤดูกาลที่จะถึงนี้ มีทางไหนไหมคะที่จะทำให้ Portland Trail Blazers จะไปถึงฝันค่ะสามารถคว้าแชมป์ได้
อย่างที่บอกเพื่อนๆตอนต้นเนี่ยนะครับว่าการทำงานของ Portland Trail Blazers ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยถือว่าพวกเขาทำได้เต็มที่และก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่สำหรับคำถามแรกนะครับที่แอดมินตูนถามว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย Portland Trail Blazers เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนจะไปได้ดีในระดับไหน ก็ต้องตอบเพื่อนๆตามตรงนะครับว่าส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็มองว่า Portland Trail Blazers เนี่ยเป็นทีมในระดับพื้นที่ Play-in เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ Play-in ในอันดับ 7 อันดับ 8 ด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ Play-in ในอันดับ 9 ในอันดับ 10 ต้องต่อสู้ต้องชนะถึง 2 ครั้งนะครับถึงจะมีโอกาสเข้าสู่พื้นที่ Play-off สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆของ Portland Trail Blazers เองเนี่ยก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าการต่อสู้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ในฝั่งตะวันตกเนี่ยนักกีฬาเทพๆหลายคนนะครับกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างคาวายเลเนอร์ดนะครับจามาลเมอรี่ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เรียกว่าการต่อสู้ของ Portland Trail Blazers ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับคำถามต่อไปเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับในสิ่งที่แอดมินตุนถามว่าแล้วมีทางไหมที่ Portland Trail Blazers จะไปถึงฝันในการคว้าแชมป์เดเมียนลิลเลอร์ดจะมีโอกาสสัมผัสแชมป์สักทีไหมก็ต้องตอบเพื่อนๆและแอดมินตูนนะครับว่ามีแน่นอนนี่คือการทุ่มทุกอย่างนะครับทาง Portland Trail Blazers เนี่ยต้องทุ่มทุกอย่างและก็ตัว Kevin Durant เข้ามาร่วมทีมให้จงได้แต่เกิดพวกเขาโชคดีนะครับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมทาง Brooklyn Nets เนี่ยยังไม่มีการเทรด Kevin Durant ใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นไปจนถึงก่อนเส้นตายการเทรดเนี่ยนะครับแม้ว่าทางทีม Portland Trail Blazers เนี่ยจะไม่มีผู้เล่นระดับ All Star แต่ทีมของพวกเขามีนักกีฬาอายุน้อยนะครับสามารถพัฒนาได้รวมไปถึงสิทธิ์ draft และถ้าเกิดมีการเทรดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับรายชื่อแพ็กเกจในการเทรดส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะมีอย่างแอนโทนีไซมอนเชรอนชาร์ป rookie draft อันดับ 7 จอชฮาร์ตนาเซียลิทเทิลจัสติสวินสโลครับเรียกว่ามีเท่าไหร่เนี่ยให้ไปเลยครับรวมไปถึงสิทธิ์ draft รอบแรกนะครับปี 2025 2027 2029 สิทธิ์การสลับการ draft ปี 2024 2026 เหล่านี้เนี่ยนะครับไปเทรดเอาตัว Kevin Durant เข้ามาร่วมทีมพอได้ตัว Kevin Durant เข้ามาร่วมทีมปุ๊บเนี่ยนะครับหลังจากเส้นตายการเทรดผ่านไปปุ๊บเนี่ยช่วงท้ายของฤดูกาลพวกเขาก็จะมีตัวหลักๆ 3 คนนะครับเป็นแกนหลักในการเล่นเกมบุกว่าจะเป็นอย่าง Kevin Durant เดเมียนลิลเลอร์ดเจเรมี่แกรนท์หลักๆในการเล่นเกมรับก็เป็น Gary Payton the Second กับยูเซิร์ฟเนอร์คิชเนี่ยแหละครับที่เหลือก็เซ็นสัญญาขั้นต่ำนะครับเอานักกีฬาที่มีประสบการณ์เนี่ยเข้ามาเสริมเข้าไปอีกอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆแฟน Portland Trail Blazers เนี่ยจะเห็นด้วยกับแอดมินหรือเปล่าแต่เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ Portland Trail Blazers เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะครับในการสร้างทีมรอบๆตัวของเดเมียนลิลเลอร์ดเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆมีอาการบาดเจ็บผลงานก็ตกลงตามลำดับเนี่ยแหละครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าภายใน 2 ปีข้างหน้านี้เนี่ยตัวของเดเมียนลิลเลอร์ดกับ Kevin Durant เนี่ยการเล่นของเขาทั้ง2คนก็ยังคงอยู่ในระดับสูงค่อนข้างแน่ดังนั้นครับวัดไปเลยดีกว่าสำหรับ Portland Trail Blazers ไม่มีอะไรจะเสียดีกว่าต้องมาสร้างทีมรอบๆตัวของเดเมียนลิลเลอร์ดดูแล้วเนี่ยภายใน 2 ปีข้างหน้าเนี่ยยังไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันถ้าเกิดวัดไปตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยนะครับแล้วได้ KD เข้ามาดีไม่ดีพวกเขาอาจจะมีโอกาสในการไปถึงฝันไปถึงแชมป์ก็เป็นไปได้นะครับ
ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะคะ คือประมาณว่าขอให้ได้แชมป์เนี่ยแล้วค่อยไปว่ากันในอนาคต จะเสียผู้เล่นจะเสียสิทธิ์ draft ค่ะก็ยอมค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ